สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเชฟโอ๊ตบ้านนอกครับวันนี้ก็จะพามาทำ ไก่อบฟางเอเลียนกันนะครับ ครับตามมาเลยครับ
เรามาดูการทำเครื่องปรุงกันนะครับ ใส่ข่าลงไปนะครับแล้วตามด้วยตะไคร้ครับ แล้วตามครับ ตามไปประมาณนิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกครับ พริกแห้งครับพริกแห้งภาษาครับพริกแห้ง ตามให้เข้าที่ครับแล้วก็ใส่กระเทียมครับตามลงไปครับ เสร็จแล้วครับเราก็ เอาไก่มาเลยครับ แล้วก็เอาเครื่องเทศที่เราตำครับ มาใส่ไว้ที่ตูดนะครับยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่สีผสมอาหารกันนะครับ ใส่เลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงครับ ให้พอดีครับ แล้วช้อนคนครับ ก็จะได้มาเป็นสีเขียวครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เรามือครับมือเราครับจับลงมาครับเอามาทาตัวไก่ครับ ทาให้รอบๆนะครับ ก็อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ แต่ออกมานี่อร่อยน่าดูครับสวยน่าดูด้วยครับ ทาเสร็จให้ทาแล้วเอามายองครับ
ครับเรามาดูการ เตรียมอบไก่กันนะครับ เอาไปเลยครับ นะครับเอาดีครับนะครับหม้อดินเหนียวแล้วครับ
น่ากินแล้วครับ ตักไว้ข้างล่างครับ ให้ทั่วเลยครับ เอาดินใส่ไว้ข้างบนนี้นิดนึงครับ
แล้วก็ ขุน ออกมานิดนึงครับ ตัด มาครับวันนี้ก็ถึงเวลาเรา เอาฟางมาแล้วครับมาอบแล้วครับ กล่องให้ประมาณนี้นะครับ เอาอีกหนึ่งฟางนะครับ แล้วเราก็จุดไฟครับ จุดไฟให้รอบๆนะครับ ครับ วิธีการทำน้ำจิ้มแล้วกันนะครับ ขั้นตอนที่1ครับ ใส่พริกลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับ แล้วตำครับ ตำเสร็จแล้วนะครับ เรามาตักใส่ถ้วยกันนะครับ ครับ แล้วตามด้วยเกลือครับ ครับ แล้วน้ำปลาครับ ตามด้วยมะนาวครับ บีบลงไปเลยครับ อีกลูกครับ ชิมดูครับว่ามันส้มไหมครับ สุดยอดครับ ใส่ตามด้วยผงชูรสครับ นะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ1 ช้อนครับ แล้วคนให้เข้าที่ครับ มาดูใกล้ๆครับ นะครับ สีสันก็จะน่าออกมาประมาณนี้ครับ สวยงามครับ อร่อยครับ คีบพอมาครับมาดูผลลัพธ์ที่เราครับ ทำกันครับ ไก่ตก ไม่เป็นไรครับ สูงครับสูงแน่นอนครับ ไปชิมกันครับ มาดูการ ชิมน้ำจิ้มกันครับ นี่ครับโอดเข้าไปเลยครับโอดไปเยอะๆครับน้ำจิ้มที่เราตำครับ ดูครับ ดูครับ อร่อยครับ นะครับ ครับ อร่อยจริงๆครับ ครับ ดูครับ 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 สุดยอดครับอันนี้เราก็รับประทานกันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจของ พวกเรา